กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่อง จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนั่นเองพี่น้อง ทาง FC ได้เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดมีประกาศออกมาแล้วจากทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคพี่น้อง เพิ่นกะได้มีการประกาศลงวันที่ 24 มิถุนา 2568 เนาะพี่น้องเนาะ จากบริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัด เพิ่นกะบอกว่าตามที่มีการสื่อสารจากสื่อสังคมออนไลน์ว่าซั่นว่า รวมทั้งสำนักข่าวออนไลน์ที่ได้สื่อสารเกี่ยวกับเหตุการณ์ในเหตุรถชนกับรถตู้ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วกะเพิ่นก็บอกว่า ณ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับความสูญเสียออกไปเป็นวงกว้างว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วกะเพิ่นก็บอกว่าบริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัด ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และมิได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ปัจจุบันบริษัทรับทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ระหว่างการดำเนินคดีในชั้นพนักงานสอบสวนว่าซั่นว่าพี่น้อง และการสรุปสำนวนทำความเห็นของพนักงานสอบสวน ปัจจุบันพนักงานสอบสวนยังมิได้ชี้ผลของคดีว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายประมาทว่าซั่นว่า ทั้งนี้บริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัด ยึดถือการดำเนินการผ่านกระบวนการยุติธรรมมาโดยตลอด และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกฝ่ายจะได้รับความยุติธรรมตามบริบทที่สมควร และเป็นเหตุเป็นผลต่อไปว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็ระบุตรงท้ายประกาศเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าอย่างไรก็ตาม หากมีข้อความส่วนใดที่อาจบ่งชี้ หรือแสดงให้ระบุตัวตนของบุคคลใด ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคล ย่อมเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมาย แล้วเพิ่นก็บอกอีกว่า โดยเฉพาะข้อความที่บิดเบือนต่อข้อเท็จจริงว่าซั่นว่า และกระทบต่อชื่อเสียงของบริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัด หรือก้าวล่วงดุลพินิจในการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ของรัฐ บริษัทโตเกียวมิวสิกขอสงวนสิทธิ์ที่จะดำเนินการตามกฎหมายว่าซั่นว่าพี่น้อง เพื่อรับรองหรือคุ้มครองตามสิทธิ์ที่ควรมีตามกฎหมายต่อไปว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของประกาศจากกรรมการผู้บริหารบริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัดนั่นเองพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ทาง FC ทางผู้ใหญ่บ้านก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเนาะพี่น้อง บอกว่ายอดเยี่ยมค่ะ ว่าซั่นว่า ผิดว่าไปตามผิด ไม่ใช่รถใหญ่ต้องผิดเสมอ ว่าซั่นว่า เห็นฝ่ายคู่กรณีแล้วขวางหูขวางตามาก ลูกฉันเป็นคนดี ว่าซั่นว่า FC หลายคนหลายท่านก็เข้ามาส่งกำลังใจให้ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกกันบักอย่างล้นหลามพี่น้อง แล้วก็บางท่านก็บอกว่าถูกต้องแล้วที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทาง FC เพิ่นก็เห็นด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าในส่วนของอันใดที่บ่ได้รับความเป็นธรรมหรือบ่ยุติธรรมก็สมควรแก่เหตุแล้วที่สิดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เพื่อที่สิให้รับรองหรือคุ้มครองตามสิทธิ์ที่มีตามกฎหมาย ว่าซั่นว่า ทาง FC เพิ่นก็เว้าถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าทางค่ายเพลงหรือทางบอสบิ๊กนั้นได้ทำถูกต้องแล้ว ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของการที่ทางค่ายได้ออกมาประกาศนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ทางเพจข่าวหลายช่องทางก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันเนาะ บอกว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศฟ้องอย่างเป็นทางการแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ทาง FC หลายคนหลายท่านก็เห็นด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเนาะพี่น้อง ส่วนพี่น้องคิดเห็นกันจั่งใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า